สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้หมอหมีจะมาพูดถึงปริมาณผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับประทานได้ในแต่ละวันนะครับ ว่าควรทานเท่าไหร่ถึงจะทำให้ระดับปริมาณน้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้พูดเอาไว้นะครับ ว่าผลไม้อะไรบ้างที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ทานแล้วน้ำตาลไม่สูงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ คลิกไปฟังก่อนได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ คลิกไปฟังกันก่อนครับ อันนั้นก็คือเป็นผลไม้ที่คนป่วยเบาหวานเนี่ยควรทานเพราะว่าทานแล้วน้ำตาลไม่สูงนะครับ แต่ในคลิปนี้ครับหมอหมีก็จะมาพูดถึงว่าในผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยเราควรทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะควบคุมระดับน้ำตาลได้ปกตินะครับ ก่อนเราจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับไปฟังกันได้เลย ผลไม้เป็นหนึ่งในอาหารหลัก 5 หมู่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ มากมาย นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายและทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับ โดยปกติสำหรับคนทั่วไปก็แนะนำให้ทานผลไม้ประมาณ 3-5 ส่วนต่อวันนะครับ เพื่อให้ได้พลังงานและสารอาหารที่ครบถ้วนต่อร่างกายครับ แต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานมักก็จะมีคำถามนะครับว่า คนป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถทานผลไม้ได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าได้ครับ โดยปกติคนที่เป็นเบาหวานก็แนะนำว่าให้ทานผลไม้เป็นประจำทุกวันนะครับ แต่ต้องจำกัดปริมาณทานในปริมาณที่เหมาะสม ถึงจะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ในระดับปกติได้นะครับคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ให้ทานผลไม้ได้ 3 ส่วนต่อวันนะครับ โดยแบ่งรับประทานครั้งละ 1 ส่วนนะครับ หรือพูดง่ายๆให้ทาน 1 ส่วนต่อมื้อนะครับ และใน 1 วันเนี่ยไม่เกิน 3 มื้อ อาจจะเป็นของว่างระหว่างมื้อ หรือว่าเป็นของว่างหลังรับประทานอาหารก็ได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่เราต้องจำกัดปริมาณนะครับ ใน 1 มื้อห้ามเกิน 1 ส่วนนะครับ หลายคนมักจะมาถามผมนะครับว่าอาจารย์อาจารย์แล้วผลไม้ 1 ส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่ล่ะ นิยามของคำว่าผลไม้ 1 ส่วน คือผลไม้ที่ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต 15 กรัม หรือให้พลังงานทั้งหมด 60 กิโลแคลอรี่นะครับ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มปวดกระบาลนะครับ ว่าโอ้โหอาจารย์แล้วจะไปรู้ได้ไงล่ะผลไม้อะไรที่ให้คาร์โบไฮเดรต 15 กรัม หรือว่าให้พลังงานทั้งหมด 60 กิโลแคลอรี่ ไม่เป็นไรครับ วันนี้หมอหมีจะมาอธิบายง่ายๆเลยครับนำไปใช้กันได้เลยนะครับ หลักๆให้เราแบ่งผลไม้ออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันตามขนาดก่อนนะครับ คือมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดใหญ่มากนะครับมี 4 กลุ่มนี้นะครับ อันดับแรกเรามาดูกลุ่มผลไม้ขนาดเล็กกันก่อนนะครับ ผลไม้ขนาดเล็กนะครับ ก็คือจะเป็นพวกลูกเล็ก ๆ มีอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นพวกลิ้นจี่ลองกองนะครับองุ่นลำไยอันนี้จำเอาไว้ครับ เป็นพวกพวงเป็นเม็ดเล็ก ๆ นะครับ 1 ส่วนของมันคือ 5 ผลนะครับจำไว้ง่ายๆครับ ถ้าสมมุติพวกลูกเล็ก ๆ ในต่อมื้อของเราเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานไม่ควรจะทานเกิน 5 ลูกนะครับ หรืออาจจะแถมนิดหน่อยอาจจะเป็น 6 ลูกได้นะครับ แต่อย่าเกินปริมาณนี้จะทำให้น้ำตาลเนี่ยเราจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ต่อมาเรามาดูกลุ่ม ผลไม้ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ มีอะไรได้บ้างก็จะเป็นพวกส้มนะครับ หรือว่าแอปเปิลที่เป็นลูกเล็กอันนี้ก็คือเป็นขนาดที่กลางๆขึ้นมา 1 ส่วนของมันคือ 1 ผลนะครับผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ใน 1 มื้อเนี่ยทานได้แค่ 1 ผลเท่านั้นนะครับ ไม่ควรเกินนี้เพราะจะทำให้น้ำตาลเนี่ยสูงเหมือนกันนะครับ ต่อมาผลไม้ขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นพวกฝรั่งแอปเปิลลูกใหญ่หรือว่ามะม่วงนะครับ 1 ส่วนของมันคือครึ่งผลเท่านั้นนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานในแต่ละมื้อสามารถทานไอ้ผลไม้พวกนี้ได้แค่ครึ่งผลเท่านั้นครับ การทานเกินนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้คุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีครับ ต่อมาผลไม้อันดับสุดท้ายขนาดใหญ่มากนะครับ ขนาดใหญ่มากอะไรได้บ้างก็จะเป็นพวกแตงโมนะครับ สับปะรดมะละกออันนี้เป็นขนาดใหญ่มาก การรับประทาน 1 ส่วนของมันคือประมาณ 5 แว่นนะครับพูดง่ายๆเวลาเราหั่นมาตามร้านค้าหรือว่าที่เราหั่นกินกันในบ้านเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ 5 แว่นหรือ 5 ชิ้นเท่านั้นครับห้ามเกินนี้นะครับก็จะทำให้น้ำตาลระดับน้ำตาลเราสูงขึ้นครับ เป็นไงครับจำง่ายไหมครับมีแค่ 4 กลุ่มเท่านั้นนะครับของผลไม้นะครับผลไม้ขนาดเล็กทานได้ 5 ผลนะครับผลไม้ขนาดกลางทานได้ 1 ผล ผลไม้ขนาดใหญ่นะครับทานได้ครึ่งผลแล้วก็ผลไม้ขนาดใหญ่มากนะครับทานได้ 5 ชิ้นที่หั่นซอยออกมานะครับแค่นี้ก็จะง่ายๆเลยครับจำเอาไปใช้กันได้เลยนะครับในแต่ละมื้อเราไม่ควรทานเกิน 1 ส่วนนะครับสำหรับทุเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามมากันบ่อยเลยครับว่าทุเรียนน่ะผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าทานได้นะครับแต่ต้องมาในปริมาณที่จำกัดจริงๆครับคือใน 1 มื้อเนี่ยก็อาจจะได้แค่พูเล็กๆ1พูเท่านั้นเองครับแล้วก็ถามว่าเราควรทานทุกวันไหมก็ไม่ควรทานทุกวันเพราะว่าไอตัวทุเรียนเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลที่สูงนะครับยิ่งสุกมากๆเนี่ยน้ำตาลก็จะยิ่งสูงด้วยดังนั้นถามว่าเฮ้ยถ้าจะอยากทานเนี่ยก็อาจจะทานได้แต่ในอาทิตย์หนึ่งอาจจะทานแค่ประมาณ3วันหรือว่า4วันพอแล้วนะครับอย่าทานบ่อยมากนะครับเพราะจะทำให้น้ำตาลของเราเนี่ยควบคุมไม่ได้นะครับนอกจากการควบคุมอาหารแล้วทุกคนก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับเพราะการออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ช่วยคุมระดับน้ำตาลให้ของเราเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากน้ำตาลดีแล้วก็จะทำให้ความดันไขมันของเราดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอกันด้วยนะครับใครที่มีความสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเราเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับจะมี7สัญญาณนะครับที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นเบาหวานแล้วนะครับให้คลิกไปฟังกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับไปฟังกันได้เลยครับถ้ามีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์เช็คเลือดเลยครับว่าคุณอาจจะเป็นเบาหวานแล้วก็ได้นะครับใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย